วันนี้เราจะมาแนะนำขั้นตอนการเลือกชำระค่าขนส่งกับ FastShip กันค่ะ ว่าแต่จะชำระช่องทางไหนได้บ้าง ไปดูกันเลย
ล็อกอินผ่าน ไลน์ หรืออีเมล เมื่อสร้างรายการส่งพัสดุเรียบร้อยแล้ว ไปที่แถบเมนูคลิกพัสดุรอส่ง เลือกวิธีการเข้ารับ ซึ่งที่ FastShip มีบริการเข้ารับฟรีทั่วประเทศ กดยอมรับเงื่อนไขทั้งสองช่อง คลิกยืนยันการทำรายการ แบบที่ หนึ่ง ชำระโดย คิว อาร์ Code ตรวจสอบราคาค่าขนส่งและคลิกชำระเงิน สแกน คิว อาร์ Code และชำระค่าขนส่งให้เรียบร้อย แบบที่ สอง เลือกชำระโดยเครดิตการ์ด กรอกรายละเอียดของบัตรและคลิกยืนยัน ตรวจสอบราคาค่าขนส่งและคลิกชำระเงิน แบบที่ สาม เลือกชำระโดย payoneer กรอกอีเมลและรหัสผ่านที่ใช้ในการสมัคร payoneer คลิกเชื่อมต่อ แล้วเลือกสกุลเงินที่ต้องการชำระ ตรวจสอบราคาค่าขนส่ง ติ๊กยอมรับเงื่อนไขทั้งสองช่อง ตรวจสอบรายละเอียดและคลิกยืนยัน
เห็นไหมล่ะคะว่าการชำระค่าขนส่งกับ FastShip ทำได้ง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยสำหรับใครที่มีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติม สามารถทักมาสอบถามได้ตามช่องทางข้างล่างนี้เลยค่ะ